สวัสดีค่ะ ต้นหอมศกุนตลาเคลื่อนไหว หลังโดนคนดูด่าหนัก เล่นดีจนคนดูอินทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะสำหรับนักแสดงและดีเจสาวชื่อดัง อย่างต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์หลังมาร่วมสร้างสีสันในละคร เกมรักทรยศทางช่อง 3 นำแสดงโดย แอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และแพทริเซียทันชนกกู๊ดซึ่งเป็นการรีเมคมาจากซีรีส์เรื่องดังของเกาหลี เพราะในเรื่องต้นหอมต้องมารับบทโรสเพื่อนสองหัวของนางเอก เพราะแม้จะทราบเรื่องที่สามีของนางเอกนอกใจ และแต่ก็ยังช่วยกันปกปิด ซึ่งต้นหอมก็เล่นได้ดีมากๆ จนคนดูตามด่าในอินสตาแกรมลามไปถึงด่ากลางไลฟ์สดขายของด้วย งานนี้ต้นหอมจึงออกมาโพสต์ฉากเดือดพร้อมกับข้อความว่า แกแกโรสมันไม่ใช่คนเลวนะ มันแค่คิดอีกมุมนึง พวกแกมารุมด่าฉันทำไมนักหนา เรียกได้ว่าเล่นดีจนคนดูอินและตามด่าไปถึงชีวิตจริงเลยค่ะ ไม่รู้จะขำหรือสงสารดี เพราะการที่จะโดนด่าได้แบบนี้แสดงว่าต้องแสดงดีมากๆเลย จนทำให้คนดูอินตามและด่าหนักขนาดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ